สงสัยวันนี้พระจันทร์เต็มดวง ไม้หอนจังนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไหนดูจดหมายเขาส่งมาสิ พาดบนคนดีจ้ะ
อ่านยังรออยู่
เอ้าพี่บอกมารับใครไม่รู้ จำปาป่าอ้อยเมื่อวานร้องถึงไหนอะ
รออยู่รออยู่
รอไหนรอทำอะไร
รออยู่
เอายาเส้นออกมาทำไม ยาเส้นน่ะ ยาเส้นหรือใบจาก เก็บไว้ดีๆสมุนไพร
สมุนไพร
ดีแล้วสูบอันนั้นเราจะได้เขียนคิ้ว เมื่อก่อนติดไปที่ไหน จ๋าแป๊บนึงนะเดี๋ยวใส่กระสอบกลับบ้านเลยนะ จำปาป่าอ้อย เกาหลีจำปารา เพลงไหนนะจำปาป่าอ้อยหนึ่งปีผ่านไปเวลาใจ มันเดินช้า เฝ้าคิดถึงจำปา มาพร้อมเงินตราค่าแรงไม่น้อย จะบินข้ามฟ้า กลับไปหาเนื้อกลอยแต่พอมาถึงไร่อ้อยไม่เจอสาวน้อยที่ชื่อจำปาถูไปเรียกก็ไม่ออกหรอกไม่ใช่คางคก อะไรกัน วันนี้วันเกิดแม่อายุครบเท่าไหร่ เจ็ดสิบสี่ปีบริบูรณ์ แม่แม่อ้าววันเกิดแม่อ้อยแต่ขอเพลงให้แม่แดง หรือไง อ๋อแม่แดงเขาขอโลกจะมีผู้ชายแบบอ้ายห้ามฝนบ่ให้ตกจังใด ห้ามใจบ่ให้คือทอด เรียกอีกแล้ว เรียกทั้งคืนเรียกเป็นกุมารเลย ถึงบ่ได้กอดได้แค่พาใจมาจอดความเหงา ดูแลมืออีกแล้วว่างไม่ได้ดูแลมือตลอดขอบคุณครับแม่วันเกิดนะขอให้แม่แข็งแรงแข็งแรงนะครับแม่ครับขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนนะ เอาตังค์ แล้วของขวัญด้วยอ่ะกลับไปนั่งกันเลย
จบ จะเล่นลิเกดูเลย
ไหนดูซิใบต่อไปอะไร คนแบกรักรองเท้าหน้าห้อง <coughs> โอเค เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวานจับใจ
เอา ยาวเว้ย
ยาวไปไม่ยาวแล้ว ธาตุมนต์คนดีอะไรลูกหมาต้องไม่กินไปไหนแล้วมันมากัดหน่อยดิ ธาตุมนต์คนดีจ้ะ <coughs> เธอมี เรียกแล้ว ยายจ๋าใส่แมสให้หลานหน่อยสิ เธอมีมนต์ใดถึงมาใจ ของพี่ ยืนงงทันทีดังทุกพี่เขาสิงกายก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหม อย่าไปดุเด็กสิหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น ขอบคุณครับ ครับ ใคร ย่าบอกร้องเพลงแก้วปิ้งไก่ให้หน่อย ย่าชอบอ่ะหนูรู้จักแก้วปิ้งไก่ไหม อีแก้วปิ้งไก่ ขายวัดย่าหนูอยู่ไหน มาวึงเอาย่าเหรอแม่มานี่สิเอามีหลานก็ไม่บอก เออทำไมเขาต้องบอกเราล่ะ นั่นสินะให้ย่ามาเต้นด้วยไปเรียกย่ามาเต้นเร็วลูกเต้นท่าไก่ เร็วลูก
One two three
ผู้หญิงคนนั้นคนไหน คนนี้นะเอามาเลยผู้หญิงคนนั้นเอามานี่มานี่แม่มานี่เร็วนี่มาโชว์ตัวนี่เร็วๆนี่เร็วๆผู้ชายข้างหลังเขาชอบ ผู้หญิงคนนั้นตายจากฉันร่วมสิบกว่าปี จวบจนบัดนี้ฉันไม่มีเธอในหัวใจ เธอตายเพื่ออยู่
เฮ้ยว่าเราอยู่บัวตาย
เอ้ยร้องได้นี่ร้องได้นี่ ร้องได้ที่มา อีแก้วปิงไก่ ขายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม ราคาไม่แพงแหมไม่ธรรมดานะเนี่ย ไก่ย่าไก่หลานเนี่ยเชิญนั่งที่จ้ะ ไอ้หนูอยู่บ้านพี่เลยไปลูก เอามาเพลงท้ายฮะ รักเก่าข้ามสองฝั่งครับ